สวัสดีครับพี่ๆแฟนเพจ Mirage ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ BM นะฮะตัว X5 นะครับกับจอตรงรุ่นนะฮะคันนี้ติดตั้งในส่วนของจอตรงรุ่น BM X5 แล้วก็ Digital TV นะครับแต่ที่พิเศษสุดก็คือคันนี้ BM คันนี้นะครับมีกล้องรอบคันมาแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยทั่วไปเขาทำไม่ได้ แต่ว่าที่เราทำได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ เป็นหน้าจอเดิมของโรงงานนะฮะถ้าเราเข้าเกียร์ต่างๆอะไรเงี้ยฮะมันก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบต่างๆนะครับผม เห็นไหมฮะ นะครับ ปุ๊บปั๊บ นะฮะก็คือว่าต่างๆของตัวรถเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบพวก service ต่างๆนะครับ การแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ คราวนี้ เราจะเข้าไปใช้งานในส่วนของระบบ Android หรือว่า Digital TV เนี่ย ระบบเสียงนี่จะเข้าผ่าน AUX นะครับผม พอเลือก AUX เสร็จแล้วนะฮะเราก็จะเข้าไปใช้งานในส่วนของระบบ Android นะครับ ก็พอเข้ามานะฮะหน้า Android ก็เป็นแบบนี้นะฮะตรงส่วนนี้เราใช้ iDrive หมุนได้นะครับ นะฮะหมุน iDrive ได้ฮะเลือกฟังก์ชัน setting ต่างๆนะฮะหมุนหมุนหมุนก็ไปที่แอปพลิเคชันนะครับ เข้ามาแล้วก็จัดการนะครับเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตซะ อันนี้ก็ยังใช้ iDrive หมุนได้นะครับ หรือ touch screen ก็ได้นะครับ ก็คือ setting นะฮะก็คือหมุนที่ setting แล้วก็ไปตั้งค่าในส่วนของระบบ Wi-Fi นะครับนี่ more setting นะฮะแล้วก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะเล่นแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในส่วนของYouTube Google Map ต่างๆนะครับ นี่เดี๋ยวเข้าไป Play Store ก่อนนะฮะ ปั๊บ เน็ตช้านิดนึงนะครับ ครับผมพอดีผมยังไม่ติดตั้งแอป YouTube นะครับเราก็จะดาวน์โหลดแอป YouTube กันแบบนี้เลยนะฮะเข้าไปนะครับ แล้วก็ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ติดตั้ง YouTube ซะนะครับ แค่นี้เองนะฮะอันนี้คือถ้าเราต้องการที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถที่จะติดตั้งเพิ่มเข้าไปในระบบ ของตัวจอได้เลยนะครับ คืออยากเล่น Facebook ก็โหลด Facebook นะครับ อยากดู YouTube อยากดูทีวีออนไลน์นะครับ หรือว่ามีแอปต่างๆ ที่คุณลูกค้าต้องการใช้งานเนี่ย ก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเพิ่มเข้าไปที่ตัวจอตัวนี้ได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าจอนี้ใหญ่มากๆนะครับทัชสกรีนไหลลื่นและความคมชัดไม่ต้องห่วงเลยนะครับ คมชัดมากๆนะครับ ทุกอย่างเป็นปลั๊กสำเร็จเข้ากับระบบเดิมของตัวรถทั้งหมดนะครับ นี่ให้โหลดรวดเร็วนะครับ สุดยอดมากๆนะฮะเดี๋ยวรอให้มันติดตั้งแอปอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับตอนนี้ก็ยังติดตั้งอยู่นะฮะอันนี้กำลังติดตั้งนะครับมันก็ขึ้นมากำลังติดตั้งแบบนี้นะฮะถ้ามันติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีไอคอนเพิ่มขึ้นมานะครับ กด back ออกมานะครับ ติดตั้ง YouTube สำเร็จแล้วนะฮะมีไอคอน YouTube เพิ่มเข้ามานะครับกดเข้าไปเลยนะฮะถ้ามันมีอะไรให้เราอัปเดตมันแจ้งเตือนเราขึ้นมาเราก็กดอัปเดตได้เลยนะครับ แค่นั้นเองนะฮะเข้าครั้งแรกอาจจะนานนิดนึงนะครับในการโหลดหรือเปิดโปรแกรมครั้งแรกนะครับผมก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็จะรันระบบตามปกติแล้วก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะฮะนี่ โอเคเห็นไหมฮะ ปั๊บนี้เราก็เล่นได้ตามปกติแล้วเห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันอันไหนก็ได้ กดไปสักอันหนึ่งนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับนี่ก็เล่น
ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับพี่แท็กซี่
YouTube ได้ละ
ผมขออภัยนะฮะเมื่อวานเรียกเขาลุง
อันนี้ก็คือดูผ่าน YouTube โอ้ภาพคมมากๆเลยจอตัวนี้นะครับ
<laughs> เจอเจ้าตัวบอก เนี่ยที่คุณพุทธเรียกผมว่าลุง จริงๆยังหนุ่มอยู่เลยเนี่ยนะฮะอายุเนี่ยรู้สึกยังไม่ถึง
นี่ฮะดูความคมชัด
50 อ่ะ
อ่า
ก็คือทางด้าน คนขับแท็กซี่คุณจิตดี
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
ไหนเปิดในรายการต่างคนต่างคิดเลยฮะทีมงานนะฮะ
โอเครูดมานะครับไปอย่างอื่นต่อนะครับคันนี้ก็จะมีในส่วนของ
ไม่ต้องเปิดคลิปนี้ละ
Digital TV นะครับก็กดที่ทีวีได้เลยนะครับ ก็ใช้รีโมทในการเปลี่ยนช่องนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็คือดูแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตละนะครับใช้ Tuner TV ได้ตามปกติเข้าเกียร์ถอยหลังเหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยนะครับ เห็นไหมฮะ ก็คือเข้าเกียร์ถอยหลังได้ตามปกติเลยนะครับ นี่นะฮะ ปั๊บนะครับ แบบนี้นะครับผม ปุ๊บปั๊บ กดจับปุ๊บปั๊บโอเค เห็นไหมฮะก็กลับมา tuner ได้เลยนะครับกดดูกล้องต่างๆได้หมดนะฮะออกมาก็ยังเล่นอย่างอื่นได้นะครับผมถ้าต้องการได้ใช้ Google Map แล้วกดเข้า Google Map ไปนะครับก็ ดูแผนที่นำทางไปด้วยแล้วก็ดูดิจิตอลทีวีไปด้วยได้เลยนะครับก็ถือว่าครบมากๆนะครับสำหรับคันนี้ โอเคเปิดเรียบร้อยทุกอย่างความเร็วขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตลูกค้าล้วนๆมีหนังมาก็เสียบใส่ USB นะครับก็เอาไฟล์หนังมาเล่นได้นะครับ ดูโปรแกรมเล่นไฟล์หนังก็มี MX Player นะครับ ก็คือเล่นได้หมดนะฮะว่าง่ายๆคือโหลดหนังใส่ thumb drive มาเล่นก็ได้ดิจิตอลทีวีก็ได้ Google Maps YouTube ครอบคลุมทั้งหมดนะครับแล้วก็จะกลับไปใช้งานในส่วนของ ระบบเดิมรถก็ได้นะครับไม่สูญเสีย ระบบเดิมของตัว BM แต่อย่างใดนะครับทุกอย่างเป็นปลั๊กสำเร็จ OEM เสียบอย่างเดียวนะครับและการติดตั้งก็รวดเร็วนะครับใช้เวลาไม่นานนะฮะในการติดตั้ง โอเคมองเห็นไฟล์หนังแล้ว นะครับแค่นี้เองนะฮะ ปั๊บ โอเค
ไปขายของกัน
กลับมาที่ร้านบะหมี่โหน่ง
ครับ ไอตัวหนังเนี่ยเรากดให้เต็มจอได้นะครับผม เห็นไหมฮะ ก็เต็มจอแบบนี้ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องปิดเสียงของ tuner ก่อน
เอ๊ะไม่เคยมาไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
ปั๊บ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 
จำผมไม่ได้หรอกครับ
ก็ไม่เคยเห็นหน้าจะจำมึงได้ไหมเล่า
ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ
ผมยังจำพี่ได้เลย
ปั๊บปั๊บอันนี้ก็เล่นหนังได้นี่อ่ะ
Remember Hornshaw? This is Big Bad Brother.
ไม่ฮะเล่นหนังผ่าน USB นะครับ โอ้ภาพคมมากๆ
One last ride.
ภาพคมเสียงดีฮะ
Get low when the whistle go. Now we talking.
โอเค ก็สำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ อยากติดตั้งจอตรงรุ่น BM นะครับ ทุกรุ่นเลยนะฮะก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับ ติดตั้งง่ายนะฮะไม่เสีย warranty แน่นอน เพราะว่าเป็นปลั๊ก OEM ถอดเสียบอย่างเดียวนะครับ ก็ลองสอบถามกันเข้ามาที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ครับเบอร์โทร 02 ครับ 3834555 นะครับสำหรับวันนี้ผมคุณตั้มลาแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ